คนจะ
ไปด้วย ฮะ ทางพระราม พระรามเวอร์ชันในนี่ เวอร์ชันอัปเกรด แต่เมื่อกี้เยี่ยวเหนียวจริงนะ carry มันเยอะมากเลยอะ
อืม <laughs> เยี่ยวเหนียวเยี่ยวเหนียวเหรอวะ
เฮ้ยตะแก้ว
จากการดูมะนาวของมันแล้วสรุปได้ว่าแม่งน่าต้องไปปักหวาดมาแล้วแน่
มันอาจจะหายตัวเล่นก็ได้เต้ย
กูว่าปักหวาดวะ
หายตัวเดินหนึ่งรอบแล้วก็ออกมา มันอาจไปตีคองมาก็ได้เต้ย
ฮะ ตีของแล้วมันรอดมาได้ไงวะ ดีนาย นี่แน่ มันกินเลือดจนหมดแล้วน่ะต้นไม้อะ
ใช่หมดแล้วหมดแล้ว
อยู่ข้างๆมึงไว้ก่อนแล้วกัน
เอาป้อมเลยเต้ย
โหแค่นี้เอง
เฮ้ยลิจินแนมา
หนีให้ไวสิครับ
เอาเปล่า
กูไม่มีมานาไม่มีมานา
เอ๊ะคอมโบดูดดาว
เย็ดลากู
โหดแตก
ไอ้เหี้ยเห็นลากูเจ็บ
นี่ไง
นี่ไง
สายขาด
เย็ด
โอ้แม่งมันจะตายแล้ว
สเกล
แต่ก้าวมันน่าจะเป็นวอล์กแล้วแหละ ซื้อวาร์ปเลยมั้งนะมันอ่ะ เลยรีบเก็บออก พี เค นะจ๊ะ
รับทราบ
มีรองเท้าแดงแล้วก็ พี เค เลย
กูเย็ดแม่งมัดกูนี่โหดจริงๆอ่ะ
เฮ้ยตะเกาใส่ใส่ใส่แมลงให้ได้นะ
ครับ
เรียบร้อย
เฮ้ยฮีบหาย
ตามได้ป่ะ
เอ้ย เกือบไปแล้วเย้
ไปดิ
เยี่ยม ทำไมมันน้อยพอใช่ไหมเมื่อกี้
ไปตะกี้โดนใบไง
อ๋อ
คาถาไอ้คาถาของมันอะ
ไม่กูจะลงอันติแต่อันติคูลดาวไม่เสร็จเพราะอันติมันจะมีมินิสตันด้วยไง
เออ
เรากูลงปุ๊บอะ
ตะกี้โดนโดนใบนิดนึง
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วอีกนิดเดียว
ครับ ข้างล่างครับทนทนแป๊บนึงข้างล่าง ข้างบนกำลังจะได้ที่แล้ว
ดันเลย
กูว่ามันมาละ
ไประวัง อย่าตัวแทงป้อมเลยนี่ไงมาละ กลับเลยเต้ย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยทำงี้ก็ได้ด้วย
กูแอบอยู่เฉยๆไว้ผมกินไม่น่าโผล่เลยครับไม่โผล่นะ เฮ้ยรอดเว้ย เอาตันตัน
โอ้
ว้าว
ทำอย่างนี้ขนาดในสัตว์
ตัน
Somebody help me
เออตีนั่นเลยตีนั่นเลย
ปล่อยเลยเจอแล้วปล่อย
ตีเลยตีไปเลยตีไปเลย ไหวเปล่า
เอื้อ
พีท
ยังได้ ได้ คีบตาย
มันมันมาสามเรามาสอง แต่ลืม
ข้างล่างก็ได้แล้วจัดการเลยได้ปั๊มแล้ว เฟดเหรอมามาอุ้ยลาด้วย ระวังระวังระวัง โอ้ลาอู้หู พี่มาแผงฤทธิ์แล้วเร็ว มีอีกอีกชุดหนึ่งระวัง
ไม่ถึงว่ะ ไม่รู้รู้ตายแล้วแต่บอก skill ไม่ถึง
มันมาแล้ว ไม่มีมานานะ
อ๋อแล้วทำไมต้องมาเป็นกูอ่ะ โอ้โห
อ้ายกู
แล้วแม่งคิดใส่ตัวกูอีกต่างหากไอ้มีอะไรเนี่ย
<laughs> กูไปละม
กูไปีแล้วก็จะได้ พี เค นะ
กูอีกติดนึง อีกร้อยหนึ่ง
พีเคบวกบวกตังในกระเป๋า แม่เมื่อกี้ที่กูเข้ากูลืมไปกูนึกว่ากูมีนี่มี
น่ะ
เป๊ะ เย็ด
เมื่อกี้
ออกมามันมามันมาทำไมวะ
ไปซ้ายไปเจอสัตว์เบาอะ
มันมาแล้ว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  ไหวเปล่าวะมานาไม่พอวะ
เอาเอาเอาพอเปล่า
มานาเท่าไหร่วะห้าสิบ ไหว ลา
เกา
ระวังระวังระวังกูอยู่ข้างๆมึงไว้อยู่ เฮ้ยเฟด
เย็ดแม่
เฟด นั่งอยู่นอนอยู่ใกล้ตรงนี้อยู่
ไม่เป็ดเป็ดติดไอ้นี่เป็ดเป็ดติดต้นไม้
หวัดดี
โยโฮโยโฮเหรอเต้ย
อีกนิดนึงอีกตัวนึง
ดึงมันมาวะ เอาพีเคกูไปไหม
<laughs> ให้ยิ้มตอนนี้แหละ โอ้ชิป บาย เดี๋ยวเลือกกูไม่ไหวแล้วไปก่อน
แล้วกูก็ไม่ไหวแล้ว
โอ้สิบห้าไปแล้ว
ชนะ ชนะพอดี
ที่เราเล่นเกมไวก็เลยไม่ต้องซีเรียส
เออ